ถ้ามีใครล้ำเส้นเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียว จะไม่มีการเจรจา ไม่มีการเตือน แต่จะถูกเป่าทันที <laughs> นี่ไม่ใช่คำขู่ในหนังสงครามนะครับ แต่มันคือคำประกาศสิทธิ์ล่าสุด จากปากของแม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยเราเอง เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดน ทำไมสถานการณ์มันถึงต้องมาถึงจุดนี้ วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังครับ คืออย่างนี้ครับคุณผู้ฟัง คำพูดที่มันทั้งทรงพลังและเด็ดขาดขนาดนี้เนี่ย มันมาจากท่านพลโทบุญสิน พัดกลาง ซึ่งท่านเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 ดูแลพื้นที่ชายแดนอีสานใต้ทั้งหมด ท่านออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยท่าทีที่หนักแน่นมากๆนะครับว่า สถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดด่านชายแดนที่ติดกับกัมพูชาโดยเด็ดขาด แล้วก็มีประโยคสำคัญที่ผมอยากให้พวกเราจำไว้ให้ดีเลย ท่านพูดว่า อาจจะปิดไปจนผมเกษียณนั่นเอง หลายคนพอได้ฟังแล้วอาจจะตกใจใช่ไหมครับว่า โห มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมต้องพูดกันขนาดนี้ แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปนะครับ คำพูดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดที่หลุดออกมาตอนอารมณ์ไม่ดีนะ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ตรงไปตรงมาที่สุดไปยังฝั่งกัมพูชา แล้วก็บอกกับคนไทยทั้งประเทศด้วยว่าจุดยืนของเราในตอนนี้คืออะไรกันแน่ พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ ตราบใดที่สถานการณ์มันยังไว้วางใจไม่ได้ ตราบใดที่ยังมีความพยายามจะละเมิดอธิปไตยของเราอยู่ เรื่องของการเปิดด่าน การค้าขาย หรือว่าการกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ลืมไปได้เลยครับ ผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากพอได้ยินประโยคนี้ปุ๊บ ความรู้สึกแรกที่เข้ามาเลยก็คือความรู้สึกอุ่นใจ มันเป็นความรู้สึกมั่นคงอย่างบอกไม่ถูกนะครับ มันคือความชัดเจนที่เราอาจจะอยากได้ยินมานานแล้ว ว่าเรื่องของอธิปไตย เรื่องของแผ่นดินเราเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต่อรองไม่ได้ มันเป็นเส้นที่ห้ามข้าม แล้วการที่มีผู้นำระดับสูงของกองทัพออกมาพูดแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการตอกย้ำให้เรามั่นใจได้ว่า ทุกตารางนิ้วของประเทศไทย มีคนดูแลอยู่ แล้วก็ดูแลอย่างเอาจริงเอาจังด้วย แล้วคำถามที่ตามมาก็คือทำไมล่ะครับ ทำไมอยู่ดีๆ กองทัพไทยถึงต้องออกมาประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าวขนาดนี้ มันมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ใช่เลยครับ มันมีเหตุผลที่หนักแน่นรองรับอยู่ เบื้องหลังคำพูดที่เด็ดขาดนั้นมันมีสิ่งที่จับต้องได้ค้ำยันอยู่ครับ นั่นก็คือกำลังรบเต็มพิกัดนั่นเอง ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันด้วยตัวเองเลยนะครับว่ากองทัพไทยยังไม่ได้ถอนกำลังทหารหรืออาวุธหนักออกจากพื้นที่แม้แต่ชิ้นเดียว ย้ำนะครับว่าแม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งที่เคยมีอยู่ก่อนหน้านี้ตอนที่สถานการณ์มันตึงเครียดมากๆ ทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิม ยังคงตรึงกำลังเอาไว้ในที่ตั้งเดิมทุกประการ ดังนั้นภาพของพี่ๆทหารที่ยืนตรึงกำลังอยู่ตามแนวชายแดนที่เราเห็นกันตามข่าวเนี่ยมันคือของจริง เป็นภาพจริงที่ยังคงดำรงอยู่ต่อไปนะครับ มันไม่ใช่แค่ตั้งไว้เพื่อถ่ายรูปแล้วก็กลับนะ แต่นี่คือการประจำการอย่างถาวร จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายอย่างแท้จริง ซึ่งนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนที่สุดที่มาสนับสนุนคำพูดของท่านแม่ทัพว่า เราไม่ได้มาเล่นๆ เราพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ในขณะที่มันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจออกมาครับว่าทางฝั่งกัมพูชาเองก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันนะ มีรายงานว่าเขาไปติดตั้งสิ่งที่เรียกว่าตาข่ายป้องกันโดรนมากถึง 700 แห่งเลยนะครับ ตลอดแนวชายแดนเลย การกระทำแบบนี้มันยิ่งสะท้อนให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับว่า ความตึงเครียดในพื้นที่เนี่ยมันยังคงมีอยู่จริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องที่เราคิดไปเอง แต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็จับตามองการเคลื่อนไหวของกันและกันอย่างไม่วางตา ดังนั้นการที่ฝ่ายไทยเรายังคงกำลังรบเอาไว้เต็มอัตราศึกแบบนี้ ก็เพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่ไม่คาดฝันทุกรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเอง และมันก็มาถึงประเด็นที่ถือว่าเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย เป็นกติกาใหม่ที่ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ขีดเส้นเอาไว้ชัดเจนแล้ว ซึ่งเป็นประโยคเดียวกับที่ผมใช้เปิดรายการในวันนี้นั่นแหละ
นั่นก็คือคำประกาศที่ว่า หากมีการรุกล้ำเข้ามาอีก จะไม่มีการเจรจา แต่จะใช้กำลังทหารเข้าตอบโต้ทันที คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามผมนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดน ขั้นตอนมันก็จะเป็นการเจรจา มีการประท้วงทางการทูต มีการพูดคุยกันระหว่างผู้บังคับบัญชาในพื้นที่เพื่อลดความตึงเครียดใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ท่านแม่ทัพพูดในครั้งนี้ มันคือการบอกว่าขั้นตอนเหล่านั้นจะถูกข้ามไปทั้งหมด ถ้าเงื่อนไขข้อเดียวเกิดขึ้น นั่นคือการรุกล้ำอธิปไตย คำว่าเป่าทันทีที่ท่านใช้เนี่ยมันอาจจะฟังดูรุนแรงนะ แต่มันคือภาษาทางการทหารที่ชัดเจนที่สุด มันคือการส่งสารที่ตรงไปตรงมาว่า เส้นอธิปไตยของไทย คือเส้นตาย คือ red line ที่ห้ามล้ำเข้ามาโดยเด็ดขาด ถ้ามีการทดลองดีหรือจงใจยั่วยุเพื่อสร้างสถานการณ์ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใด ๆ ก็ตาม จะต้องเจอกับการตอบโต้ที่เด็ดขาดและรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องมีการพูดคุยหรือตักเตือนกันอีกต่อไปแล้ว นี่คือกติกาใหม่ที่ทุกฝ่ายต้องรับรู้และเข้าใจให้ตรงกันนั่นเองนะครับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ กองทัพไม่ได้มีแค่คำสั่งลอยๆ ลงมานะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีเพื่อให้สอดคล้องกับคำสั่งนี้ด้วย มีการปรับแผนการลาดตระเวนใหม่ทั้งหมดให้มันรัดกุมนิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า มีการนำเอาเครื่องมือพิเศษเข้ามาเสริมกำลังด้วย นั่นหมายความว่าทุกการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยแค่ไหน มันอยู่ในสายตาของกองทัพไทยเราทั้งหมดครับ เหมือนกับเรามีดวงตาเพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยหลายพันดวงตามแนวชายแดน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาไปได้ และพร้อมที่จะตอบโต้ได้ทันทีตามคำสั่งที่ประกาศออกมา ทีนี้พอเราฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะถามว่า แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงต้องจริงจังเบอร์นี้ มันมีเหตุการณ์อะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายหรือเปล่า คำตอบคือ มีครับ มันมีเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนชนวนสำคัญ ที่ทำให้ท่าทีของไทยต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย เรื่องมันเริ่มมาจากเหตุการณ์ที่ทหารไทยของเราได้รับบาดเจ็บจากการไปเหยียบทุ่นระเบิดครับ ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าเป็นทุ่นระเบิดชนิด PMN2 ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ที่สำคัญคือ จุดที่ทหารเราไปเหยียบเนี่ยมันอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยชัดเจน และจากสภาพของทุ่นระเบิดแล้ว ผู้เชี่ยวชาญก็สันนิษฐานว่า มันเป็นทุ่นระเบิดที่เพิ่งจะถูกนำมาติดตั้งใหม่ ไม่ใช่ของเก่าที่ตกค้างมาจากสมัยสงคราม โอ้ยการกระทำแบบนี้เนี่ยในทางสากลแล้วถือว่าเป็นการกระทำที่ยั่วยุอย่างรุนแรงมากๆนะครับ มันไม่ใช่แค่การส่งทหารเดินล้ำเส้นเข้ามา แล้วถอยกลับไป แต่มันคือการแอบเข้ามาวางกับดักสังหารในแผ่นดินของคนอื่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยเด็ดขาด แล้วมันก็แสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจของฝ่ายตรงข้าม ที่ปากบอกว่าอยากจะเจรจา อยากจะให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่ลับหลังกลับมีการกระทำที่เป็นอันตรายถึงชีวิตแบบนี้เกิดขึ้น <laughs> นี่จึงเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ที่ทำให้กองทัพไทยต้องปรับเปลี่ยนท่าที จากการตั้งรับและเจรจา มาเป็นการประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าวและพร้อมตอบโต้ทันที เพื่อปกป้องชีวิตกำลังพลและอธิปไตยของชาติเรานั่นเองครับ พอเราปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ว เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเลยนะครับ ตั้งแต่คำประกาศของท่านแม่ทัพว่าจะปิดด่านไปจนเกษียณ การยืนยันว่ากำลังรบและอาวุธหนักยังอยู่ครบ จนไปถึงการประกาศใช้กติกาใหม่ว่าถ้าล้ำเส้นมาจะตอบโต้ทันที ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ มันมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไปของมันอย่างชัดเจน แล้วในฐานะคนไทยอย่างเราๆเนี่ย เราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ผมอยากจะสรุปให้ฟังเป็นข้อคิดง่ายๆ 3 ข้อ ข้อแรกเลยก็คือ ความชัดเจนคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย การพูดจาอ้อมค้อม หรือว่าการแสดงท่าทีที่คลุมเครือเนี่ย มันอาจจะถูกตีความไปในทางที่ผิดได้ง่ายมาก หรืออาจจะถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอด้วยซ้ำไป การที่กองทัพไทยออกมาประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าวและหนักแน่นในครั้งนี้ มันจึงไม่ใช่การยั่วยุให้เกิดสงครามนะครับ แต่มันคือการป้องปรามเพื่อไม่ให้สงครามมันเกิดขึ้นต่างหาก
ข้อคิดข้อที่ 2 ความมั่นคงของชาติไม่ใช่เรื่องไกลตัว ครับ หลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวตามแนวชายแดนมันเป็นเรื่องของทหาร เป็นเรื่องของรัฐบาล มันดูไกลจากชีวิตประจำวันของเรา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความมั่นคงของชาติมันส่งผลกระทบต่อเราทุกคนโดยตรงเลย ถ้าชายแดนไม่สงบ การค้าการลงทุนก็เกิดขึ้นไม่ได้ เศรษฐกิจในพื้นที่ก็ทรุดโทรม ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติก็จะลดลง ดังนั้น การที่ทหารของเรายืนหยัดปกป้องอธิปไตยอย่างเข้มแข็ง มันก็เท่ากับว่าพวกเขากำลังปกป้องความสงบสุข และรากฐานทางเศรษฐกิจให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินนี้ด้วยเหมือนกันครับ และข้อคิดข้อที่ 3 ซึ่งผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ จากเหตุการณ์นี้มันสอนให้เรารู้ว่า เราไม่สามารถตัดสินอะไรจากแค่คำพูดสวยหรูเพียงอย่างเดียวได้นะครับ เราต้องดูที่การกระทำควบคู่กันไปด้วยเสมอ ความจริงใจมันไม่ได้วัดกันที่คำมั่นสัญญา แต่มันวัดกันที่การปฏิบัติจริงที่ไม่คิดร้ายต่อกัน หลักการนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ใช้ได้กับเรื่องระหว่างประเทศนะครับ แต่เราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการคบเพื่อน การทำธุรกิจ หรือว่าการสร้างความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่ การดูคนที่การกระทำจะทำให้เรามองเห็นธาตุแท้ของคนคนนั้นได้ชัดเจน กว่าการฟังแต่ลมปากเพียงอย่างเดียวแน่นอนครับ ดังนั้น โดยสรุปจากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คือ สถานการณ์ชายแดนไทยเขมรในตอนนี้ ยังคงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ การประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าวของกองทัพไทย คือมาตรการที่จำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตย และรักษาความสงบสุขเอาไว้ ซึ่งในฐานะคนไทย การได้รับรู้ข้อมูลที่หนักแน่นและตรงไปตรงมาแบบนี้ มันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกมั่นใจ และอุ่นใจได้ว่า ทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทย มีผู้ที่พร้อมจะปกป้องด้วยเกียรติและด้วยชีวิตอยู่เสมอ และนี่คือความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆ ครับ